สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสานพลังภาคี ติดอาวุธความรู้เยาวชน สร้างภูมิคุ้มกันภัยดิจิทัล เสริมทักษะเท่าทันสื่อค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับสมาคมเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้เท่าทันดิจิทัลเทคโนโลยี หรือ ดี เทค จัดกิจกรรม Open House โครงการเยาวชนดิจิทัลรู้ทันและเฝ้าระวังสื่อ อย่าง Digital Citizen Creator หรือ วาย ดี ซี ซี นำเยาวชนแกนนำนักสื่อสารรุ่นเยาว์ ยี่สิบสี่ ทีมจากทั่วประเทศ แสดงนิทรรศการโชว์ผลงานดิจิทัล ภายใต้หัวข้อรู้ทันภัยออนไลน์ นางยานีรัชบริรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักสร้างเสริมระบบสื่อและสุขภาวะทางปัญญา สสส ได้กล่าวว่า สสส ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ให้เป็นนักสื่อสารสุขภาวะที่มีทักษะเท่าทันสื่อ ให้มีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังและตรวจสอบสื่อ จึงร่วมกับสมาคมเครือข่ายพัฒนาโครงการ วาย ดี ซี ซี นำร่องในโรงเรียนระดับมัธยม สังกัดกรุงเทพมหานคร หก แห่งเปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่ ยี่สิบสี่ ทีม จำนวน สองร้อยสี่สิบ คน ได้พัฒนาตนเองสู่การเป็นนักสื่อสารสุขภาวะ ผ่านการออกแบบสื่อในรูปแบบคลิปวิดีโอ ภาพวาดดิจิทัล และอินโฟกราฟิก ด้านนายจรรัตนเวโรจน์ ประธานสมาคมเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้เท่าทันดิจิทัลเทคโนโลยีหรือ ดี เทค ได้กล่าวว่า เยาวชนทั้ง ยี่สิบสี่ ทีมที่เข้าร่วมโครงการ จะได้เรียนรู้กระบวนการผลิตผลงานผ่านการเวิร์กช็อปใช้โปรแกรมตัดต่อในการสร้างสรรค์ผลงาน และกิจกรรมให้คำปรึกษาเรื่องการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์ โดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ทั้งนี้ผลงานของเยาวชนทั้ง ยี่สิบสี่ ทีม ที่พัฒนาเสร็จสิ้นแล้ว จะเผยแพร่อย่างเป็นทางการบน Facebook Fanpage ดี เทค Association และสำหรับผลงาน สี่ ชิ้นที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ จะถูกนำไปใช้โรดโชว์เพื่อขยายผลต่อในโรงเรียนและชุมชนทั่วประเทศ เป็นต้นแบบสื่อสารรณรงค์ให้เด็กและเยาวชน เข้าใจถึงภัยอันตรายจากโลกออนไลน์ต่อไป
ลำดับแรกเลยเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้าง ระบบนิเวศสื่อสุขภาวะที่ดี ซึ่งเป็นโจทย์แรกที่ทางสสสสำนัก สิบเอ็ด เนี่ยได้ให้กับทางสมาคมดีเทคของเราตั้งแต่แรก ทีนี้ในโจทย์นั้นเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบอยู่สองส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันภัยทางไซเบอร์ทางโลกออนไลน์ ซึ่งทางสมาคมเองเนี่ยเราก็มีพื้นเพเดิมกับระบบ กลไกดังกล่าวในการที่จะคอยเฝ้าระวังสื่อ รวมไปถึงเรื่องของการแจ้งเบาะแส ต่างๆ ที่ทางเยาวชนได้เข้ามาใช้ในส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็จะเป็นโจทย์ที่ทาง สำนัก สิบเอ็ด ให้ไว้เลย ก็คือว่าต้องการที่จะเห็นน้องๆเนี่ยเป็นน้องๆที่สามารถสร้างสื่อที่สร้างสรรค์ แล้วก็ออกมาบอกถึงเรื่องพิษภัยต่างๆทางโลกออนไลน์ ท้ายสุดลืมไปไม่ได้ก็คือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกๆคนที่เข้ามาร่วมและได้รับ micro credential จากเราไป ก็จะเป็นพลเมืองดิจิทัลในมาตรฐานสากลในที่สุดครับ
ค่ะก็เพิ่มเติมตรงที่ว่าเราเล็งเห็นค่ะว่าน้องๆเยาวชนกลุ่มกลุ่มนี้ค่ะเรียกว่าเป็น Gen Gen Z หรือ Gen Z นะคะรวมถึงลงไปก็จะเป็น Alpha ซึ่งเขาเกิดมาเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเป็นกลุ่ม Digital Immigrant ก็คือเกิดมาพร้อมกับอินเทอร์เน็ตพร้อมกับมือถือแล้วเขาก็จะมีความสามารถมีศักยภาพในการที่จะสร้างสรรค์สื่อเพื่อที่จะทำให้นิเวศสื่อเนี่ยมันเป็นนิเวศที่เอื้อต่อการมีชีวิตที่มีสุขภาวะเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ที่น้องๆเนี่ย create ขึ้นมาแล้วก็มาร่วมประกวดกันเนี่ยก็จะเป็นทั้งเรื่องของการป้องกันภัยออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น cyberbully นะคะเรื่องของ fake news หรือ disinformation ข่าวลวงต่างๆรวมถึงเรื่องของภัยจากบุหรี่ไฟฟ้าจากสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ไม่ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพแล้วก็อีกหลายๆภัยออนไลน์รวมถึงเรื่องมิจฉาชีพด้วยค่ะก็จะเป็นคอนเทนต์ที่น้องๆทั้งมัธยมต้นแล้วก็มัธยมปลายเนี่ยร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นมา ยี่สิบสี่ ทีมค่ะก็มันมีความประทับใจในแง่ของความกระตือรือร้นในการที่เขาจะได้เข้ามาเรียนรู้ก่อนที่เขาจะผลิตสื่อต่างๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นคอนเทนต์ที่หลากหลายในขณะที่เขาสร้างสรรค์สื่อเหล่านี้เขาได้เรียนรู้ในความรู้เหล่านั้นด้วยไปในตัวเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้ยกระดับความเป็นพลเมืองดิจิทัลไปในตัวแล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการที่จะช่วยทำให้เป็นการบอกต่อหรือว่าช่วยสื่อสารในคอนเทนต์ที่ดีๆเข้าไปสู่สังคมโดยเฉพาะระบบออนไลน์ค่ะนี่เป็นโครงการนำร่องในปีแรกนะคะก็มีน้องๆที่เข้ามาร่วมกันทั้งหมดเกือบยี่สิบสี่ทีมนะคะที่ได้ได้เข้ามาวันนี้แต่ว่าก็ได้คุยกับทาง ดีเทค แล้วพี่จอนเอาไว้นะคะว่าถ้าเราจะทำให้มันยั่งยืนก็ต่อเมื่อน้องๆเนี่ยได้ติดตั้งทักษะเท่าทันสื่อแล้วมีการมีกลไกบางอย่างนะคะที่จะกระจายคอนเทนต์เหล่านี้เนี่ยไปสู่โลกออนไลน์โลกดิจิทัลอย่างยั่งยืนรวมถึงคุณครูเองก็น่าจะได้รับการติดตั้งพัฒนาศักยภาพทั้งเรื่องของการเท่าทันสื่อทั้งเรื่องของดิจิทัลต่างๆเพื่อที่จะเป็นนักสื่อสารสุขภาวะและสื่อสารส่งต่อให้กับน้องๆที่เข้ามาแล้วออกไปเนาะเป็นรุ่นๆไปเนี่ยก็ทั้งครูทั้งนักเรียนเนี่ยก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ผ่านระบบดิจิทัลผ่านระบบเว็บไซต์ที่ทาง ดีเทคเนี่ยได้สร้างขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลวัคซีนที่น้องๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามา engage เข้ามาลงคอนเทนต์กันได้มากขึ้นทุกๆปีค่ะ